สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องการโปรตีนกันอยู่แล้วนะคะ ใน 5 หมู่เนี่ยเรามีโปรตีนเป็นหมู่แรกกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าวัยรุ่นนะคะ ที่จะต้องการโปรตีนในการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ วัยทำงานเนี่ยเราก็ต้องการโปรตีนในการใช้เป็นพลังงานในแต่ละวันใช่ไหมคะ รวมถึงผู้สูงอายุนะคะ ที่เขามีการสูญสลายของมวลกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ต้องการโปรตีนเพื่อเสริมกล้ามเนื้อค่ะ หรือแม้แต่นะคะ คนที่เข้ายิมออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ กลุ่มคุณแม่ตั้งครรภ์เนาะคุณแม่ให้นมบุตรนะคะ หรือว่ากลุ่มคนที่ผ่านการผ่าตัดใหญ่มานะคะ หรือว่ากลุ่มพิเศษอื่นๆนะคะ ที่ต้องการโปรตีนเนี่ยก็ควรปรึกษาหมอนะคะ เป็นกรณีไปค่ะ ต้องมาเข้าใจก่อนนะคะว่าการกินโปรตีนเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลายอย่างเนาะเราควรกินโปรตีนนะคะให้ตรงกับจุดประสงค์ของแต่ละคนเองค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนที่อาจจะต้องการดูแลสุขภาพทั่วไปนะคะ หรือว่าลดน้ำหนักหรือว่าควบคุมไขมันในร่างกายนะคะ ก็ควรเลือกโปรตีนที่มีส่วนผสมของไขมันน้อยค่ะ อย่างเช่นโปรตีนพืชนะคะ แล้วก็ถ้าในกลุ่มคนนะคะที่ต้องการเสริมกล้ามเนื้อเนาะเข้ายิมบ่อยๆนะคะ หรือว่าต้องการเสริมเรื่องแคลอรี่ประจำวันเนี่ยค่ะก็คืออาจจะต้องเลือกทานเป็นโปรตีนจากสัตว์ประมาณนี้ค่ะ การทานโปรตีนให้เพียงพอต่อร่างกายใน 1 วันนะคะ เราควรทานโปรตีนนะคะอยู่ที่ 1 กรัมของโปรตีนนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมของเรา ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้ามีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 50 กิโลกรัมเนี่ยควรทานโปรตีนนะคะ 50 กรัมนั่นเองค่ะแล้วก็การกินโปรตีนนะคะก็จะมีแคลอรี่ถูกไหมคะ หากทานโปรตีนในปริมาณที่เยอะเกินไปนะคะ ก็อาจจะมีส่วนทำให้แคลอรี่ของเราเกิน แล้วก็มีผลกระทบต่อน้ำหนักตัวเราได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทานโปรตีนแต่พอเหมาะนะคะ แล้วก็เหมาะสมในแต่ละวันค่ะหากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามได้ค่ะ หรือว่าเดินทางมาหน้าร้านนะคะ มาถามเภสัชกรนะคะ ที่ร้านยาสยามฟาร์มาซีก็ได้ค่ะ